โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยพี่น้องมาพบพ่อน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็อยู่เฮือนเนาะ มื้อนี้พี่น้องเนาะ อันมือล่มหั่นแหละพี่น้องไอ้ก็เลยอัน ต้นไผ่หั่นแหละมันก็หักทับหลังคาพี่น้องมันอาจจะแต่มื้อนั้นเนาะแต่ว่าหักก็หักลงมื้อนี้ โดยมื้อนี้มาก็เลยสิมาตัดออก แต่บ่ฮู้ว่าเฮ็ดได้หรือบ่ <laughs> อันอ้ายก็ยังบ่มาเนาะ ยังบ่ทันมาแต่นอกพี่น้องน้องราตรีอยู่ก็เลยว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งหั้นนะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะมันอยู่สูงแฮงพี่น้องเด้ ทับหลังคาอยู่พุ่นเลยเนาะสองอันเลยพี่น้องเอ้ย ทับลงหั้นนะ แต่ว่าน้องราตรีก็เลยสิมาลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิได้หรือบ่เนาะ เพราะว่าทั้งอันก้อของเพิ่นแล้วก็ทั้งไม้ของน้องราตรีนำ สองอันเลย ย่านบ่ได้อยู่ เดี๋ยวสิลองดึงลงก่อนเนาะจังอัน สิตัดทางเหงามันหั้นนะ ถ้าเฮ็ดบ่ได้แล้วก็ป้าเมียนยันว่า เฮ็ดได้เนาะเลยสิมาลองเบิ่ง เพราะว่ายันว่ามันอันหาบ่เฮาเฮ็ดบ่ถึง โดยพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวสิมาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ เราสิดึงหงามันลงก่อนเพราะว่ามันทับทางหางลิ้นเลยแบบว่าเมียนตรงน้ำหั้นนะ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิคากับตัวเทิงหรือบ่ ยังบ่ได้ตัดทางเหงามันสิดึงมันลงมาตัดอยู่หลุมมัน ออกนอกแล้วออกนอกไหม ได้อยู่ ดึงลงมาวิดแล้วเนาะเดี๋ยวสิมาตัดทางเหงามันเลยว่าสิได้หรือบ่ได้ หาหมองตั้งกล้องไว้ก่อนเนาะ ว่าสิตัดทางเหงามันบัดนี้พี่น้องดึงอันปลายมันออกแล้ว ทางอันเหงามันก็อยู่ทางนี้แหล้วเนาะว่าสิตัดอันลงได้อยู่บ่ อย่ามันอันนั้นโทรศัพท์เนาะ อย่ามันตำโทรศัพท์น้องเอาออกไปใกล้ๆก่อน เอา นี่ หักลงหักเข่งเลยพี่น้องเนาะตอนลมนั่นแหละ หักเข่งแบบนี้เลยก็ได้ตัดออกวัน ยังอีกอันหนึ่ง จะสีอันตัดได้หรือบ่ เผื่อสิแล้วเนาะลมพายุเข้าเฮือนพี่น้องเลย เอา ยังตัวนี้บัดนี้ อันนี้มันคือสิบ่ได้เนาะ มันอยู่ทางกลางพี่น้องตัวนี้ อีกลำหนึ่งนะมันจีกอยู่แต่ว่าอยู่ทางเทิงเลย สู้สิบ่ได้เนาะมีแต่สิมาตัดตัวนี้แหละ เออ ตัดเงาอันนี้ออกเนาะ ยังอันเดียวพี่น้องเนาะบ่ถึง เพราะว่ามันตัดยากเนาะอยู่พุ่นนะมันสูง มันหักครึ่งซื่อๆได้แต่เอาออกทางปลายมาแหละเนาะเดี๋ยวสิลองตัดเบิ่งก่อนว่าสิได้หรือบ่ อันนี้ตัดได้ทางปลายมันน้อยเดียวเนาะ มันบ่ลง นี่ ได้แต่ตัวนี้แหละพี่น้องตัดได้แต่อันเดียวเนาะ ว่ามันจีครึ่งเลย ตัวนั้นนะหากมันอันนั้น อยู่หลุมนะมันคาอันนะทางนอกเนาะ ต้องได้ตัดอีกอันหนึ่งอะนะ หักไว้แหละพี่น้องกอนี่เนาะบ่พอจนสิบ่มี ลมมาเนาะผู้ เอ็นไปเบิดปลายมันกะ มันจีกหั้นนะเวลาลมพัดมาแล้วก็จีกไปเบิดเลยเนาะ เดี๋ยวสิดึงใหม่นี่ออกไปทิ่มอยู่นอกก่อน มีแต่กลางไม้พี่น้อง <laughs> โนกโอ้ ดึงมาถิ่มอยู่พี่ ตาย มีแต่สิตัดครึ่งไว้ทางนี้เนาะ ให้มันแป้นเนี่ยฮะนะ เอา เอาไปแอมสวนทุกสิคัก <laughs> มีแต่ใบอันนี้ข้างคาย มีแต่ใบอันข้างคายเลย เอามากองมาอยู่นี่ก่อนพี่น้องเนาะถ้าให้มันแห้งจังจูด ยังเปียก เดี๋ยวอันนี้จะเป็นไม้ลำเดียว เดี๋ยวสิมากองมันอยู่พี่ก็ได้เนาะ มากองมันน้ำหมู มีแต่ไม้ไผ่หัก เบิดพี่น้องบัดนี้ <laughs> ต้นนั้นมันตัดบ่ได้เนาะ มันก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันตัดบ่ได้นะ ถ้าให้มันอันนั้นก่อนเนาะจังตัด <laughs> ห่อนคักอันนี้พี่น้องน้องแกไม้ไผ่น้อยเดียวกะ เหือออกเลย ตอนแรกว่าคิดว่ามันสูงอันแต่ก็ว่าสิตัดบ่ได้หั้นนะบัดตัดไปตัดมาก็ได้อยู่ เพราะว่ามันสูงเนาะเวลาลมมาแล้วมันพัดใส่หลังคาเลยหั้นนะมันไก่หลังคาเฮือน ก็เลยตัดออก ตอนแรกก็บ่ได้อยากตัดดอกเนาะ แต่ว่าทางนี้มันก็จะเป็นของเพิ่นนำหั้นนะของเพิ่นหักลงมานำทางนอกนี่จะเป็นดินของเพิ่นพี่น้อง ดินอยู่คนละตอนหั้นนะ ดินคนละตอนกันเนาะ แต่ว่ามันขันหัวกัน โดย ก็เลยมีเวลาก็เลยสิมาตัดว่ะทุกมื้อพี่น้องบางทีก็ลมพัดเอียงมาหน่อยหนึ่งมันก็หักทับเลยมันใกล้เฮือนหั้นนะ แต่กาถ้าว่ามันใกล้เฮือนก็บ่อยากตัดออกดอกเนาะแม่นกินหน่อมัน อันนี้มันหักทับเฮือนก็เลยว่าตัดออกก่อน เพราะว่าย่านสังกะสีอันนี้บุ้มไปเบิดเลยเนาะ หม่อง โต่งน้ำเวลาฝนตกหั้นนะ หมุนบุ่มไปเลยพวก เพราะว่าลมมาแล้วมันพัด มันอันนั้นแห้งหั้นนะ สังกะสีจนบุ้ม กับอันหางลิ้นเพิ่นเอิ้นเนาะบุ้มเบิด เลยตัดออก ฮ้อนคักอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อออกมาเลย บรรยากาศก็ค่ำแล้ว วันนี้ก็มาตัดอันนาพีอยู่เฮือนที่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือเก่าเมื่อนั้นก็ตัดออกไปแล้ว แต่ก็ยังบ่เบิด ตอนนั้นลมมามันจะทับหัว แต่ว่าอันนี้หาทับหลังคาเลยมาตัดออกเนี่ยอัน ว่าเพิ่นว่าสิมาเอาเห็ดหัวอยู่แต่ว่ายังบ่ได้เห็นมาเอาเนาะ โดย เดี๋ยวคลิปนี้น้องอาร์ตี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ จากคลิปนี้น้องอาร์ตี้ก็สิขอจบลงไปส่ำนี้เนาะโดยต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี